สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันกับแอดมินที่เช่นเคยอีกแล้ว วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปรีวิวบ้านนะจ๊ะทุกคนเนาะ ก่อนจะไปรีวิวบ้านเราต้องใส่ ID ให้เรียบร้อยก่อนค่ะ งั้นก็ทำตามแอดมินเลยนะจ๊ะ จะได้ไม่เสียเวลากันโอเคกดตรงนี้นะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดตรงนี้จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดที่เสียบ ID ได้เลยจ้า ID แอดมินใส่ให้เรียบร้อยแล้วทุกคนสามารถเอาไปเดินได้นะแอดมินกดโอเคแล้วค่ะ กดโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดคำว่าดาวน์โหลดกันนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รอนิดนึงจ้า รอให้มันเต็มก่อนค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็กดออกได้เลยค่ะ โอ้โห บ้านของเราก็อยู่ไกลนี่นาแอดมินขออนุญาตบินไปนะคะ ก่อนจะไปเราต้องขึ้นให้สูงๆก่อนค่ะ ขึ้นอีกนิดนึงจ้า อีกนิดนึงค่ะ โอเค งั้นเราก็ไปกันเลยจ้า ไปแล้วนะคะ โอ้โห เราบินแค่แป๊บเดียวก็ใกล้จะถึงแล้วแหละ ว้าว นี่ไง ถึงแล้ว โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นหลังบ้านของเรานะ เดี๋ยวแอดมินจะไปดูหน้าบ้านดีกว่าว่าหน้าบ้านของเราจะสวยสักแค่ไหนงั้นก็ตามแอดมินมาเลยจ้า ว้าว หน้าบ้านของเราเป็นยังไงบ้าง สวยมากๆเลย แล้วก็น่าอยู่ด้วย เดี๋ยวแอดมินหาที่ลงก่อนจ้า ลงตรงนี้แหละค่ะทุกคน ว้าว ตายแล้วทุกคน ลงกลางถนนดีนะ รถไม่ชนแอดมินสวยที่สุดเลยบ้านของเรา งั้นก็ไปดูข้างในบ้านดีกว่า ว้าว หน้าบ้านของเราก็มีรถสองคันจอดอยู่นะจ๊ะ น่ารักแล้วก็น่าขับมากๆเลย ส่วนหน้าบ้านก็มีปลูกดอกทานตะวันเล็กๆน้อยๆ ข้างๆบ้านเราก็มีต้นไม้ด้วยจ้า สวยที่สุดเลย โอเคแอดมินจะพาทุกคนไปดูข้างในบ้านกันดีกว่าเนาะ จะได้ไม่เสียเวลากัน งั้นก็ตามแอดมินมาเลยจ้า เข้ามาแล้วข้างในบ้านของเราก็เจอโต๊ะรับแขกของเรานะคะทุกคนก็สามารถนั่งได้เหมือนกันจ้าโอ้โห น่ารักมากๆเลยโต๊ะรับแขกของเราก็มี2คันนะจ้าทุกคนโต๊ะรับแขกของเรามี2คันไม่ใช่จ้าโต๊ะรับแขกของเราก็มี3อันนะจ้าทุกคนจะนั่งฝั่งนี้ก็ได้หรือว่าฝั่งนี้ก็ได้แล้วแต่ทุกคน โอ้ยแอดมินขอโทษด้วยนะจ๊ะทุกคนเนาะตรงนี้น่าจะเป็นทีวีทุกคนก็สามารถนั่งดูทีวีก็ได้เดี๋ยวแอดมินจะไปดูทีวีดีกว่าว้าวอันนี้น่าจะเป็นเครื่องซักผ้าของเรานะคะ ห้องน้ำของเราก็น่ารักมากๆเหมือนกันจ้าไม่ใช่มานอนนะคะมาอาบโอเคตรงนี้น่าจะเป็นที่ระบายทุกข์ของเราเนาะโอเคส่วนในห้องน้ำของเราก็มีประมาณนี้แอดมินจะพาทุกคนออกไปข้างนอกดีกว่าเราจะได้แบบไปดูที่อื่นพร้อมๆกันกับแอดมินนะจ๊ะอันนี้หลังบ้านของเราแอดมินขอดูหลังบ้านนิดนึงก่อนว้าวหลังบ้านของเราก็มีที่นั่งเล่นหรือว่านั่งพักได้นะคะทุกคนเนาะ อ๋อไม่ใช่ทุกคนเพราะว่าหลังบ้านของเรามีสระว่ายน้ำทุกคนแบบเล่นน้ำเหนื่อยแล้วอะไรประมาณนี้แหละแล้วก็แบบนี่ไงเจ้าทุกคนเราก็นั่งพักเหนื่อยอันนี้เป็นหลังบ้านของเรานะโอเคเดี๋ยวแอดมินจะกลับเข้าไปข้างในดีกว่า โอเคกลับเข้ามาข้างในก็เจอโต๊ะรับแขกของเราหรือเปล่าหรือว่าโต๊ะนั่งทานข้าวจะรับแขกก็ได้จะนั่งทานข้าวก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยจ้าอันนี้ตู้เย็นของเราส่วนอันนี้เป็นห้องครัวของเรานะตรงนี้สามารถทำกับข้าวได้โอเคในห้องครัวของเราก็มีไมโครเวฟแล้วก็มีที่ทำกับข้าวแล้วก็มีที่ล้างจานอันนี้รางบันไดของเราน่ารักมากๆทำกับข้าวเสร็จแล้วเราก็มานั่งทานข้าวกันนะจ๊ะทุกคนโอเคชั้นล่างของเราก็ไม่มีอะไรมากก็มีประมาณนี้แหละสุดยอดจริงๆเดี๋ยวแอดมินจะพาทุกคนไปดูชั้นสองกันดีกว่าเนาะงั้นก็ตามแอดมินมาเลย ถึงแล้วชั้นสองของเราชั้นสองของเราก็น่าอยู่เหมือนกันจ้า ชั้นสองของเราก็มีที่เล่นเพลงแอดมินจะเล่นเพลงนิดนึงให้ทุกคนฟังก่อนนะจ๊ะ โอเค พอแล้วเล่นเพลงนานเกินไปเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อเอาเดี๋ยวแอดมินจะพาทุกคนไปรีวิวที่อื่นต่อนี่ไงห้องนอนหรือเปล่า จ้าทุกคนอันนี้น่าจะเป็นห้องนอนของเรานะจ้าทุกคนก็สามารถนอนได้ค่ะโอเคนอนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกนอนไม่ได้ก็นั่งแต่งหน้าก็แล้วกัน โอเคส่วนในห้องนอนของเราก็มีตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีโต๊ะทำงานแล้วก็มีที่นอนนะแอดมินไปดูระเบียงข้างนอกก่อนนะนี่น่าจะเป็นระเบียงนอกบ้านของเราว้าวระเบียงนอกบ้านของเราสวยงามที่สุดเลยจ้าทุกคนเห็นไหมมีโต๊ะนั่งกินข้าวหรือว่านั่งจิบกาแฟก็ได้โอ้โหแล้วก็มีสวนดอกไม้เล็กๆน้อยๆทุกคนก็ออกมาข้างนอกสูดอากาศเย็นๆได้นะคะ ออกมาเต้นหรือว่าออกมาถ่ายรูปถ่าย TikTok อะไรประมาณนี้แหละเนาะโอเคพอแล้วเดี๋ยวแอดมินจะกลับเข้าไปข้างในดีกว่าแอดมินจะพาทุกคนไปรีวิวข้างนอกต่อนะจ๊ะงั้นก็ตามแอดมินมาเลย นี่ไงห้องนี้แอดมินยังไม่ได้รีวิวนะแอดมินเข้า ไปรีวิวอีกรอบก่อนว่า ทุกคนห้องนอนจ้าที่นอนของเขานอนนิ่มสบายสบายนอนคนเดียวสองคนก็ได้ค่ะทุกคนตรงนี้เราเป็นตกแต่งของเราเนาะอันนี้ตู้เสื้อผ้าของเรานะอันนี้น่าจะเป็นต้นอะไรอะคล้ายๆต้นสับปะรดนะจ๊ะทุกคน อันนี้เป็นโต๊ะนั่งทำงานถ้าไม่นั่งทำงานก็คนก็สามารถนั่งแบบดูทีวีไม่ได้นะจ๊ะทุกคนนั่งอ่านหนังสืออะไรประมาณนี้แหละโอเคส่วนห้องนี้ก็มีประมาณนี้เดี๋ยวแอดมินจะออกไปข้างนอกดีกว่านะงั้นก็ตามแอดมินมาเลยว้าวส่วนข้างนอกของเราก็มีที่เล่นเพลงโอเคทุกคนบ้านหลังนี้มี2ชั้นนะคะก็ไม่มีอะไรมากก็มีประมาณนี้แหละเดี๋ยวแอดมินจะพาทุกคนไปรีวิวชั้นล่างต่อจ้างั้นก็ตามแอดมินมาเลยโอเคถึงแล้วชั้นล่างของเราก็น่ารักแล้วก็น่าอยู่ส่วนชั้นล่างของเราก็มีโต๊ะรับแขกแล้วก็มีห้องครัว มีโต๊ะนั่งทานข้าวแล้วก็มีเครื่องซักผ้าแล้วก็มีห้องน้ำด้วยนะจ๊ะอันนี้เป็นทางออกหน้าบ้านของเราโอ้โหโต๊ะรับแขกของเราก็สวยงามที่สุดแล้วแอดมินเห็นแล้วก็ชอบมากๆเลยงั้นก็ออกมาข้างนอกกับแอดมินเลยจ้า โอเคแอดมินก็ออกมาข้างนอกแล้วนะคะโอ้โหขอบคุณทุกคนมากๆนะจ๊ะที่ติดตามอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วย ถ้าแอดมินพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆสวัสดีจ้า